ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นคนไทยในแคนาดา ปัจจุบันอยู่ที่เมืองมอนทรีออล ซึ่งตอนนี้นะครับที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ซึ่งหน้าหนาวของเมืองมอนทรีออลเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าหนาวมากๆเลย ที่ผมเจอมานะครับหน้าหนาวเนี่ยหนาวสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ-25 ถึง-30 องศา เพราะฉะนั้นนะครับหนาวขนาดนี้นะครับฮีเตอร์กับน้ำร้อนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดผมไม่มีฮีเตอร์หรือว่าน้ำร้อนใช้เนี่ยในช่วงฤดูหนาวนะครับผมก็คงจะหนาวตายนะแต่ก็มีตึกตึกหนึ่งนะครับที่เขาปล่อยให้เช่าเนี่ยผู้เช่าเนี่ยครับต้องทนหนาวนะไม่มีฮีเตอร์แล้วก็น้ำร้อนใช้เนี่ยเป็นปีๆเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแปลแล้วก็อ่านข่าวให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเป็น case study ที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนาะเรื่องของเรื่องนะครับมีอยู่ว่าเมื่อช่วงต้นปีนะครับก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับของที่มอนทรีออลของที่นี่ก็มีอพาร์ตเมนต์หนึ่งนะครับที่เขาปล่อยให้เช่าเนี่ยเป็นตึกอพาร์ตเมนต์ให้เช่า 47 ห้องเช่า ผู้เช่าเนี่ยครับไม่มีฮีเตอร์แล้วก็น้ำร้อนใช้นะครับฮีเตอร์เนี่ยครับก็เสียตั้งแต่ปี 2023 นะครับในช่วงฤดูหนาว แล้วก็น้ำร้อนนะครับเสียตั้งแต่ปี 2024 เดือนพฤศจิกายน ซึ่งไม่มีใครสามารถติดต่อเจ้าของตึกหรือว่าผู้ดูแลตึกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เช่าเอง หรือว่าจะเป็นทางเขตเองก็ตาม ไม่ว่าจะโทรไป ไม่ว่าจะส่งจดหมาย ไม่ว่าจะส่งอีเมล ก็ไม่มีการตอบรับเลย ทางศาลเองนะครับก็มีการเรียกตัวเจ้าของตึกหรือว่าผู้ดูแลตึกเหมือนกัน แต่ทางเจ้าของตึกหรือว่าผู้ดูแลตึกเนี่ยก็ไม่มีใครตอบรับเลย ถึงแม้ว่าจะเลยเส้นตายแล้วก็ตาม แล้วตัวเจ้าของตึกหรือว่าผู้ดูแลตึกนะครับก็แทบจะไม่มาที่ตึกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถตามตัวได้เลย ทางเขตเองเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะรอได้เนาะเพราะว่าฤดูหนาวนะครับก็จะหนาวขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องความเป็นความตายของผู้อยู่อาศัยเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับทางเขตเนี่ยเขาถือว่าการที่พยายามติดต่อเจ้าของตึกเนี่ยก็เพียงพอทางกฎหมายแล้วที่เขาเนี่ยจะเข้าไปในตัวตึกเพื่อเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทางเขตนะครับเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับเข้าไปในตัวตึกเพื่อเข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ซ่อมแซมฮีเตอร์แล้วก็น้ำร้อน ซึ่งสภาพความเป็นอยู่ของผู้อยู่อาศัยนะครับที่ไม่มีฮีเตอร์และก็น้ำร้อนใช้เนี่ยก็แย่มากๆเลยครับผู้เช่าบางคนนะครับก็ต้องต้มน้ำนะครับเพื่อที่จะอาบน้ำแล้วก็ล้างจาน บางคนนะครับก็ต้องไปบ้านของญาตินะเพื่อไปอาบน้ำร้อน หรือว่าบางคนเนี่ยครับก็ต้องไปเช่าสมาชิกยิมเนาะเพื่อที่จะไปที่ยิมแล้วก็ไปอาบน้ำร้อนอะไรแบบนี้ ซึ่งล้างจานเนี่ยผมเข้าใจเลยนะ ถ้าเกิดไม่มีน้ำร้อนล้างเนี่ยการที่จะล้างไขมันออกจากจาน หรือว่าหม้อกระทะอะไรต่างๆเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะ น้ำร้อนที่ตึกของผมเนี่ยปีหนึ่งนะครับก็จะมีสักวัน2วันนะที่น้ำร้อนไม่ทำงาน วันไหนที่น้ำร้อนไม่ทำงานเนี่ยผมจะยอมแพ้เลยนะ เรื่องล้างจานเนี่ยเพราะว่าไขมันเนี่ยขัดออกยากมากๆเลย แล้วเพราะว่าไม่มีฮีเตอร์นะครับทางผู้เช่าเองเนี่ยเขาก็ต้องออกเงินเพื่อซื้อฮีเตอร์แบบพกพานะครับมาใช้ในห้องนะ ซึ่งฮีเตอร์พกพาเนี่ยครับก็จะเป็นฮีเตอร์ตัวเล็กๆนะครับซึ่งจะไม่สามารถครอบคลุมได้ทั้งห้องนะ บางห้องเนี่ยเขาก็ต้องซื้อฮีเตอร์พกพาหลายตัวเลยมาตั้งไว้ในห้อง บางห้องเนี่ยครับก็หนาวจนทนไม่ไหวนะเขาก็เปิดเตาอบเนี่ยแล้วก็เปิดประตูเตาอบนะครับให้ความร้อนเนี่ยออกมาเพื่อให้ห้องเนี่ยอุ่นขึ้น ทางผู้เช่าเองนะครับเขาก็เปิดฮีเตอร์พกพาเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยนะซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับเป็นห่วงมากๆเลยนะเพราะพวกฮีเตอร์แบบพกพาพวกนี้นะครับเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานทั้งวันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสสูงเลยที่จะทำให้ระบบไฟฟ้าของตึกเนี่ยเกิดการ overload นะครับแล้วก็สามารถนำไปสู่อัคคีภัยได้และที่แย่ไปกว่านั้นนะครับตามรายงานข่าวนะในหลายๆห้องของตึกเนี่ยอุปกรณ์ตรวจสอบควันไฟนะครับก็ไม่ทำงานนะครับก็ทำให้ยิ่งอันตรายยิ่งขึ้นไปอีกอย่างตึกที่ผมอยู่นะครับทุกๆปีนะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเคาะตามประตูนะแล้วก็มาเช็คตรวจสอบว่าอุปกรณ์ตรวจสอบควันไฟเนี่ยทำงานไหมแล้วก็ตัวที่เป็นสัญญาณเตือนนะครับทำงานหรือเปล่าก็จะมีการเช็คระบบอะไรต่างๆแล้วก็ถ้าเกิดทานตัวอุปกรณ์ตรวจจับควันไฟเนี่ยหมดเขาก็จะมาเปลี่ยนให้ด้วยแล้วก็ทางห้องเช่าอะไรพวกนี้นะครับค่าฮีเตอร์ไฟค่าน้ำร้อนเนี่ยก็จะรวมอยู่ในค่าเช่าแล้วแต่ว่าถึงแม้ว่าทุกอย่างจะรวมอยู่ในค่าเช่าแล้วนะครับเพราะว่าผู้เช่าเองเนี่ยต้องเปิดฮีเตอร์พกพาทั้งวันนะแล้วก็ต้องต้มน้ำเพื่อใช้ล้างจานต้องอาบน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้ค่าไฟเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากๆเลยและสำหรับคนที่ต้องเช่าสมาชิกยิมนะครับเพื่อไปอาบน้ำร้อนเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าสมาชิกเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกเดือนละประมาณ50กว่าเหรียญก็เบ็ดเสร็จสรรพแล้วนะครับค่าไฟที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นค่าสมาชิกยิมที่ต้องจ่ายก็ทำให้ค่าเช่าเนี่ยแพงขึ้นมากๆเลยนะทางเขตนะครับที่เข้ามาตรวจสอบเองก็ค่อนข้างจะอึ้งนะครับไม่นึกว่าทางเจ้าของตึกหรือว่าผู้ดูแลตึกเนี่ยจะสามารถละเลยแล้วก็ทำให้ผู้เช่าเองเนี่ยลำบากได้ถึงขนาดนี้แต่ว่าฮีเตอร์กับน้ำร้อนเนี่ยครับก็เป็นแค่ปัญหาหนึ่งของทางตึกนี้นะครับทางตัวตึกเองนะครับก็มีปัญหาอย่างอื่นเนี่ยเยอะมากๆเลยอย่างตัวตึกเองนะครับทางเจ้าของตึกเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการจ้างบริการการทำความสะอาดทางตึกเองนะครับก็จะมีความสกปรกมากเลยนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นเน่าเหม็นเนี่ยอบอวนเลยตามตึกมีขยะมีกระดาษอะไรปลิวตามทางเดินเต็มเลยนะมีน้ำรั่วซึมแล้วก็มีเครื่องไฟฟ้าอย่างเตาแก๊สเตาอบนะครับวางทิ้งเรี่ยราดอยู่ตามทางเดินเลยแล้วก็ลิฟต์ของทางตึกเองนะครับก็พังนะก็ทำให้ผู้อยู่อาศัยที่มีอายุนะครับในตึกเนี่ยก็มีความลำบากมากเลยการขึ้นลงตึกอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งพูดถึงตามทางเดินนะครับตามทางเดินเนี่ยที่นี่นะครับที่ผมอยู่มานะเขาต้องไม่มีของเกะกะตามทางเดินนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อัคคีภัยเกิดไฟไหม้อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมีของเกะกะเนี่ยจะเป็นการลำบากขัดขวางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในการทำงานเพราะฉะนั้นนะครับทางผู้ดูแลตึกของผมเนี่ยเวลาเขามาเช็คอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเขาเห็นอะไรตามทางเดินนะครับเขาก็จะเคาะประตูเรียกนะครับไม่ว่าจะเป็นแค่รองเท้าที่วางข้างหน้าห้องเองก็ตามนะอย่างช่วงฤดูหนาวนะครับเพราะว่าหิมะตกอะไรตกใช่ไหมครับรองเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะเปียกเวลากลับเข้ามาที่บ้านหลายๆห้องนะครับเขาก็จะมีการวางรองเท้าไว้หน้าห้องให้แห้งก่อนแล้วก็ค่อยเอาเข้ามาในห้องซึ่งแบบนั้นเองทางเจ้าของตึกนะครับเขาก็ค่อนข้างจะเข้มงวดเขาก็จะไม่ให้ทำแบบนั้นเหมือนกันเขาก็เคาะประตูแล้วก็ให้ทางผู้อยู่อาศัยเนี่ยเก็บรองเท้าเข้ามาในห้องอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วที่แย่ไปกว่านั้นนะครับทางตึกเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องบริเวณที่ทิ้งขยะนะครับตั้งแต่ปี 2023 แล้วเหมือนกับว่าถังขยะนะครับแตกขยะอะไรต่างๆของผู้เช่านะครับที่เขาเอามาทิ้งนะก็แบบกองเรี่ยราดเต็มเลยนะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทางเมืองเองนะครับเขาก็พยายามติดต่อเจ้าของตึกนะแต่ว่าก็แน่นอนครับว่าไม่มีการตอบรับนะครับทางเมืองมอนทรีออลนะครับเขาก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือผู้เช่านะด้วยการเช่าถังขยะให้กับทางตึกซึ่งค่าเช่าถังขยะอะไรต่างๆนะครับทางเจ้าของตึกเองก็ยังไม่มีการชำระหนี้ตรงส่วนนี้นะครับน่าจะเป็นปีๆแล้วล่ะ สุดท้ายนะครับทางเขตนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องพังประตูห้องที่เกี่ยวกับระบบฮีเตอร์แล้วก็ระบบน้ำร้อนนะครับเพื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาบอกว่าข้างในห้องระบบพวกกล่องระบบอะไรต่างๆเนี่ยมีความทรุดโทรมผุพังมากๆเลยนะท่ออะไรต่างๆนะครับมีสนิมขึ้นเคลอะเลยมีน้ำรั่วซึมด้วยซึ่งค่าซ่อมแซมนะครับเขาก็ประเมินอยู่ที่ประมาณ 10,000 เหรียญนะครับซึ่งถ้าเจ้าของตึกเนี่ยถึงขนาดนี้แล้วยังไม่มีการตอบรับเนี่ยทางเขตทางเมืองเองเนี่ยเขาก็จะใช้ตึกนี้นะครับเป็นทรัพย์สินค้ำประกันหนี้สินที่ยังไม่ถูกชำระแต่ล่าสุดอัปเดตข่าวนะครับทางผู้เช่าเองเนี่ยตอนนี้ก็จะมีน้ำร้อนใช้แล้วแต่ว่าฮีเตอร์ก็กำลังมีการซ่อมแซมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆนะครับเขาก็จะเข้าไปดูในแต่ละห้องว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมตึกแย่ขนาดนี้ผู้เช่ายังทนอยู่นะครับปัจจัยสำคัญเลยที่ผมอ่านมานะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปัจจัยเรื่องค่าเช่าเพราะว่าค่าเช่าของตึกนี้เนี่ยค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะห้องหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ500เหรียญแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดนะก็จะอยู่ที่ประมาณ850เหรียญแล้วก็ทางผู้เช่าเองนะครับเขาก็บอกว่าการหาห้องเช่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากพอสมควรเลยซึ่งผมก็ไม่แปลกใจนะครับในสภาวะที่ค่าเช่าบ้านอะไรต่างๆเนี่ยมีการขึ้นตลอดเวลาในบางที่ก็ขึ้นแบบราคาพุ่งสูงขึ้นมากเลยแล้วก็การหาห้องนะครับทางตึกเองเนี่ยบางทีเขาก็จะมีนโยบายอะไรที่เหมือนกับเป็นการคัดกรองผู้อยู่อาศัยนะครับก็จะทำให้ทางผู้เช่าเองเนี่ยหาห้องได้ลำบากมากขึ้นอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เจอกฎที่ค่อนข้างจะแปลกๆนะแบบเหมือนกับถ้าเกิดผมจะมาเช่าตึกนี้ผมต้องมีงานทำเนี่ยที่บริษัทเดิมติดกันเป็นเวลา1ปีแล้วผมถึงจะสามารถมาเช่าห้องที่ตึกนี้ได้ซึ่งตอนนั้นนะครับก็เป็นช่วงโควิดนะซึ่งงานเนี่ยก็จะมีการ lay off กันบ่อยมากแล้วก็งานของสายผมเนี่ยก็จะเป็นงานที่สัญญาเนี่ยเป็นระยะสั้นนะครับผมเจอห้องที่ผมแบบถูกใจผมก็ไม่สามารถเข้าไปเช่าได้เพราะว่าติดกฎตรงนี้อยู่หรือบางที่เขาก็เหมือนกับขอค่ามัดจำห้องเช่าล่วงหน้าเป็นกี่เดือนกี่เดือนก็แล้วแต่ซึ่งนโยบายหรือกฎอะไรต่างๆนะครับของทางตึกเนี่ยที่เขาขอจากผู้เช่าเนี่ยบางทีก็ไม่ถูกกฎหมายนะครับซึ่งผู้เช่าเองเนี่ยถ้าเกิดเห็นว่าไม่แฟร์เนี่ยก็สามารถขึ้นไปร้องศาลผู้อยู่อาศัยได้แต่แน่นอนครับว่าการดำเนินคดีอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์ที่เร่งรีบเนี่ยก็ไม่ทันกินอยู่ดีสุดท้ายแล้วผู้เช่าส่วนมากก็เลยต้องจำใจยอมรับกฎนโยบายอะไรต่างๆของทางตึกถ้าเกิดเขาต้องการที่จะเช่าห้องที่ตึกนั้นจริงๆอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับการที่เจ้าของตึกหรือว่าผู้ดูแลตึกเนี่ยละเลยแล้วทำให้ผู้เช่าเนี่ยลำบากได้ถึงขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่อาศัยที่ตึกนั้นเนี่ยลิฟต์ไม่ทำงานก็ โอ้โหขึ้นลงตึกเนี่ยลำบากมากๆเลยนะอย่างผมนะครับอย่างที่พูดให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับในแต่ละปีเนี่ยก็อาจจะมีสักวัน2วันที่ไม่มีน้ำร้อนใช้นะครับแค่ไม่มีน้ำร้อนใช้แค่วันเดียวเนี่ยผมยังรู้สึกลำบากมากๆเลยนะเวลาจะอาบน้ำแต่ละทีหรือว่าจะล้างจานแต่ละทีนะซึ่งบางทีผมก็อาบน้ำไม่ไหวนะผมก็ต้องต้มน้ำแล้วก็เช็ดตัวเอาอะไรแบบนี้เป็นต้นล้างจานก็อย่างที่บอกนะครับน้ำเย็นเนี่ยยังไงก็ล้างคราบมันเนี่ยไม่ออกก็ต้องทิ้งจานไว้ในอ่างนะครับข้ามคืนไปนะรอให้น้ำร้อนกลับมาแล้วค่อยล้างอะไรแบบนี้ซึ่งแค่ลำบากแค่วันเดียวเนี่ยบางทีผมยังคิดเลยนะว่าเฮ้ยเราไปเช่าห้องโรงแรมหรือว่าห้อง Airbnb สักวันหนึ่งดีไหมเพื่อไปอาบน้ำร้อนไปใช้น้ำร้อนอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วเรื่องฮีเตอร์ตึกนะครับที่ผมอยู่มานะครับ6ปีเนี่ยผมยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องฮีเตอร์นะครับแต่ถึงแม้ว่าฮีเตอร์ตึกเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่บางทีฮีเตอร์ตึกเองเนี่ยก็รู้สึกไม่อุ่นพอสำหรับผมนะผมก็ต้องไปซื้อฮีเตอร์พกพามาใช้เองเหมือนกันแต่ถ้าเกิดนึกสภาพนะครับว่าโอ้โหไม่มีฮีเตอร์ของตึกมาช่วยด้วยเนี่ยแล้วโอ้โหต้องเจอความหนาวแบบ-20 -30 องศานะครับแล้วใช้แค่ฮีเตอร์พกพาอย่างเดียวเนี่ยโอ้มันฟังดูทรมานมากเลยนะครับจากข้อมูลนะครับที่ผมหามานะผมรู้สึกว่าการที่เจ้าของตึกการที่ผู้ดูแลตึกเนี่ยละเลยตึกถึงขนาดนี้นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าการที่จะดูแลซ่อมแซมตึกอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่คุ้มกับค่าเช่าที่ได้เพราะว่านอกจากค่าซ่อมแซมแล้วเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายค่าภาษีทรัพย์สินที่ดินอะไรด้วยไม่คุ้มกับการที่จะมาดูแลตึกเลยเขาก็อาจจะแบบ ก็ปล่อยทิ้งไปอย่างนี้เลยละกันแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะละเลยตึกได้ถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็ทำให้ผู้เช่าเนี่ยตกอยู่ในสภาวะที่อันตรายขนาดนี้ก็ถือว่าผมโชคดีมากๆเลยกันที่ห้องปัจจุบันเนี่ยครับผมรู้สึกว่าผมได้เจ้าของตึกได้ผู้ดูแลตึกที่ดีเนาะผมก็เห็นผู้ดูแลตึกเนี่ยเขาก็มาที่ตึกนะมาทำความสะอาดตามทางเดินตึกมาตรวจสอบระบบอะไรต่างๆแล้วก็ที่ตึกผมเนี่ยก็จะมีห้องซักผ้ารวมนะครับถ้าเกิดเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้ามีปัญหาอะไรต่างๆเขาก็จะส่งคนมาซ่อมให้หรือว่าอย่างในห้องผมเองเนี่ยมีปัญหาอะไรก็สามารถบอกทางผู้ดูแลตึกได้อย่างห้องผมเนี่ยจะเป็นห้องที่มีเครื่องไฟฟ้าในตัวห้องให้ด้วยก็จะมีเตาอบมีตู้เย็นให้เราใช้อย่างตู้เย็นนะครับตู้เย็นในห้องผมเสียเนี่ยผมก็แจ้งไปเขาก็ซื้อตู้เย็นใหม่ให้ผมมาใช้หรือว่ามีอยู่ช่วงนึงนะครับมีน้ำเนี่ยรั่วซึมมาจากห้องข้างบนนะมาที่ห้องน้ำของผมก็แจ้งเข้าไปก็มีการไปซ่อมน้ำรั่วจากห้องข้างบนแล้วก็ช่วงที่ผมกลับไทยมานะครับทางเจ้าของตึกเนี่ยเขาก็เข้ามาในห้องนะมาซ่อมแซมห้องน้ำนะครับบริเวณที่มีการรั่วซึมแล้วก็พังหรือว่าเพื่อนบ้านนะครับมีเสียงดังนะผมก็สามารถแจ้งกับผู้ดูแลตึกได้ทางผู้ดูแลตึกถ้าเกิดเรามีหลักฐานอะไรเพียงพอนะบางทีผมก็อัดเสียงแล้วก็ระบุว่าเนี่ยเสียงนี้กี่โมงกี่โมงที่เกิดขึ้นเสียงดังมากทำให้ผมไม่สามารถนอนได้อะไรแบบนี้ก็ส่งหลักฐานให้เขาไปเขาก็จะมีการตักเตือนผู้เช่าที่ทำเสียงดังนะครับแล้วถ้าเกิดผู้เช่ายังไม่ยอมที่จะลดเสียงเนี่ยเขาก็จะมีการเอาผู้เช่าเนี่ยออกจากตึกไปด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ไม่ใช่ว่าผมจะเจอแต่ผู้ดูแลตึกหรือว่าเจ้าของห้องเช่าที่ดีนะครับก็จะมีช่วงที่ผมเนี่ยไปเช่าห้องในตึกที่ผู้ดูแลตึกไม่ดีเหมือนกันถ้าเกิดผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีนึงแล้วกัน ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมาหาห้องเช่าอะไรต่างๆเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าให้พยายามหาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับตึกแล้วกัน ถ้าเกิดตึกนะครับมี Google Review ก็เข้าไปดูว่าคนที่เข้าไปรีวิวเนี่ยเขามีปัญหาอะไรบ้าง มีปัญหาเรื่องความสกปรกหรือเปล่า มีปัญหาเรื่องผู้ดูแลตึกที่ไม่ดีหรือเปล่า อย่าง Google Review เนี่ยที่ผมไปอ่านบางทีเนี่ยเขาบอกว่าผู้ดูแลตึกบางคนเนี่ยก็ไม่เคารพในความเป็นส่วนตัวของผู้เช่าเลย บางวันก็ไขประตูเปิดเข้ามาในห้องนะครับ แล้วก็เหมือนกับพาคนเข้ามาดูห้องอะไรแบบนี้เพื่อที่จะหาผู้เช่าใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้น หรือว่าบางรีวิวเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง bed bug นะครับ พวกเรื่องแมลงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะครับ bed bug เนี่ยถ้าเกิด bed bug มีอยู่ในห้อง bed bug เนี่ยครับก็จะลามไปถึงห้องอื่นด้วย แล้วถ้าเกิดไม่จัดการดีๆเนี่ยก็จะลามไปที่ตึกอื่นด้วย หรือถ้าเกิดไม่มี Google Review นะครับ อย่างตึกเนี้ยที่มีปัญหานะครับ ผมพยายาม search ลองหา Google Review นะ ก็ไม่มีรีวิว ถ้าเกิดไม่มีรีวิว ก็อาจจะต้องระแวงหน่อยละกันว่า เอ๊ะทำไมถึงไม่มีรีวิวของตึกนี้เป็นต้น โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนดีกว่าเนอะถ้าเกิดมีข่าวอะไรที่น่าสนใจดีผมก็จะมาแปลมาอ่านให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วเพื่อนๆนะครับที่ต้องเช่าห้องเช่าอยู่นะครับเคยเจอปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเจ้าของตึกหรือว่าผู้ดูแลตึกบ้างไหมหรือว่าเจ้าของตึกน่ารักยังไงก็มาเล่าให้ฟังทางด้านใต้ของวิดีโอหน่อยละกัน ผมก็ชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมากเลยนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ทางด้านใต้ของวิดีโอมากๆเลยโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ